ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมร้านเท่โซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะครับผม ครับวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสนะครับมาติดระบบโซลาร์เซลล์นะครับดูดน้ำบาดาลเหมือนเดิมนะครับผม ครับวันนี้เราติดอยู่ที่บ้านหนองไผ่นะครับผมอำเภอชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ครับมาเรามาดูนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับของเราก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับก็เป็น ชุดสี่แผงนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูระบบงานโครงสร้างของเรานะครับก็เป็นเหล็กชุบซิงค์กาวไนท์นะครับเหมือนเดิมนะครับ สามคูณหนึ่งจุดห้า นะครับผม แล้วก็เทปูนให้เรียบร้อยนะครับผม งานโครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับงานโครงสร้างแข็งแรงนะครับทนทานนะครับ สูงสองเมตรนะครับผมสวยงามด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ชุดแผงของเรานะครับก็เหมือนเดิมครับทางร้านเรานะครับใช้แผงโมโนนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมเป็น mono half cell นะครับผม mono half cell ตัดมุมนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น ตัวตัดมุมนะครับผมเป็นห้า busbar นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ใช้ทั้งหมดสี่แผงนะครับผมตัวนี้นะครับ สี่แผงนะครับแผงเล็กเอ่อเป็นชุดของแถมนะครับแผงเล็กนะครับ ชุดสปอตไลท์นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราใช้เป็นของยี่ห้ออะไรนะครับผม ครับผมกล่อง control นะครับตัวนี้นะครับคือเราใช้เป็นของ Handuro นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น Handuro AC DC HYBEID นะครับผม ก็คือผสมไฟได้นะครับผม ตอนนี้เวลา บ่ายโมงนะครับผมเพิ่งติดเสร็จนะครับบ่ายโมงไม่มีแดดเลยนะครับวันนี้ ฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับฝนตกด้วย ก็ตัวนี้เป็นสองระบบนะครับตอนนี้เราใช้เป็นระบบไฟฟ้าอยู่นะครับผม ตอนนี้นะครับแรงดันอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผม กระแสอยู่ สี่จุดหก นะครับ กินกระแสน้อยมากเลยนะครับของ Handuro นะครับ อรอบมอเตอร์อยู่ สามพันหกร้อย นะครับผม วัตต์อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมก็ตามสเปคเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับผมแรงครึ่งนั่นเองนะครับใช้สี่แผงนะครับผมสเปคโรงงานให้ใช้สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับแต่ตัวนี้เราใช้เป็นสี่ร้อยวัตต์นะครับก็เผื่อเวลาแดดอ่อนแดด หายบ้างนะครับก็ กำลังวัตต์มันไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ ก็จะมีเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับผมแล้วก็เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ มี surge กันฟ้าให้เรียบร้อยนะครับมีชุดปลั๊กนะครับ ระบบ high volt ให้ด้วยนะครับผมสำหรับชาร์จโทรศัพท์สว่านหินเจียนะครับใช้ได้เลยนะครับ ก็โค ตัว control ก็ประมาณนี้นะครับผมชุดนี้ก็รับประกันสองปีนะครับผม ของ Handuro นะครับ AC DC นะครับเดี๋ยวพามาดูน้ำกันนะครับผม ครับผมตัวนี้ก็เป็น บ่อ สี่นิ้วนะครับผมด้านล่างนะครับเป็นกันทรุดห้านิ้วนะครับ ก็ เจาะสามสิบเมตรนะครับผมเราหย่อนลงไป ได้เจ็ดท่อน พี วี ซี นะครับผม ตัวนี้หย่อนได้แค่แค่เจ็ดท่อนนะครับแปดท่อนถึงพื้นเลยนะครับผม ก็บ่อนี้เจาะมาสี่ปีนะครับผมบ่อนี้นะครับถือว่าน้ำเยอะมากนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็น แฮนดูโร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับหรือแรงครึ่งนะครับเราใช้สเปค อ่าสิบห้า คิวนะครับสเปคน้ำสิบห้า คิวต่อชั่วโมงเลยนะครับ ตัวนี้เราลดเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อให้เข้ากับระบบนะครับของเดิมของลูกค้านะครับ แล้วก็ต่อไปขึ้นแท้งด้วยนะครับผม ต่อขึ้นแท้งด้วยนะครับตามระบบเดิมเลยนะครับก็จะต่อไปลงสระ สระอยู่ด้านหลังนะครับผมสระเลี้ยงปลานะครับ ก็บ่อนี้นะครับน้ำเยอะมากนะครับ ตัวเดิมก็ใช้เป็น submerse ของไฟฟ้านะครับผม ของไฟฟ้าเราก็ถอดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้แรงมากนะครับสเปคน้ำสิบห้าคิวนะครับ แฮนดูโร่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ พุ่งแรงเลยนะครับ เหมือนท่อจะแตกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับเหมือนท่อจะแตกแล้วนะครับ นี่ครับ เหมือนไม่ไหวนะครับแตกแน่นอนครับ นี่แหละครับกลัวมันแตกด้วย ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ ผมว่ายังไงก็ต้องแตกแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับท่อนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มพุ่งแล้ว น้ำก็เยอะมากนะครับบ่อนี้นะครับ ดันออกอย่างแรงเลยนะครับ ก็ทดสอบน้ำมาสักพักนะครับเป็นบ่อเดิมนะครับ ชัวร์แน่นอนนะครับเรื่องน้ำนะครับบ่อเดิม แต่ว่านี่แหละครับ ท่อจะแตกนะครับนี่ เริ่มปีออกแล้วนะครับท่อ ที่เราลดเป็นนิ้วครึ่งก็จะเข้ากับระบบเดิมของลูกค้านะครับผม ท่อตัวเดิมนะครับก็ต่อไปนี่ครับ ขึ้นแท้งนะครับแล้วก็ต่อไปลงสระด้านหลังด้วยนะครับ ชุดเดิมนะครับ ก็เลยลดเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราใช้เป็นไฟฟ้าอยู่นะครับเพราะว่าแดดไม่มีเลยนะครับ เมฆฝนนะครับฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังสนใจนะครับใน ระบบโซลาร์เซลล์ดูดน้ำบาดาลนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูได้นะครับผม สำหรับท่านใดที่เจาะบ่อใหม่นะครับก็ลองหาช่างนะครับเจาะบ่อบาดาลนะครับลอง แนะนำนะครับสอบถามช่างดูนะครับว่าจะเจาะ แนะนำเจาะห้านิ้วนะครับขึ้นไปนะครับผม บ่อห้านิ้วนะครับสำหรับ submerse ก็ลงง่ายด้วยนะครับบ่อห้านิ้วนะครับ ก็ตัวนี้บ่อเดิมลูกค้านะครับน้ำเยอะมากนะครับอยากให้ทุกคนได้มาดูนะครับ หน้างานจริงๆด้วยนะครับ ท่อจะแตกแล้วนะครับเป็น ท่อนิ้วครึ่งนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมร้านเท่ห์โซล่าร์เซลล์นะครับ อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สองนะครับ เจ็ด สาม แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้านะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับโควิดนะครับก็ไม่ได้ ออกเดินทางไกลนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆนะครับเขตขอนแก่นนะครับ ชุมแพขอนแก่นนะครับหรือ อำเภอใกล้เคียงนะครับผม โควิดเริ่มเยอะขึ้นทุกวันนะครับไปไหนไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็หากินอยู่ใกล้ๆร้านนะครับใกล้บ้าน ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับส่งงานเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม
ยืนยกนิ้วยกนิ้วไหม ยกโป้ง